สวัสดีค่ะ PiXXiE ค่ะ
กลับมาอีกแล้ว
ถูกต้องเรามาทำอะไรกันคะ
แล้วมา React นะคะ
ครับ
เอ็ม วี เพลง
ชอบไปหมด
จะได้มาดู เอ็ม วี กันแล้วเพราะว่าต้องพูดถึงวันถ่าย เอ็ม วี เนี่ยหลากหลากหลายอุปสรรคมากแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเมาส์กันเราไปดูกันก่อนพร้อมยัง
พร้อมฮะ
ว้าย อู้
ตื่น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 
เออ
เธอเคยถามฉันชอบเธอ
นางสาว
เธอเคยถามฉันว่าชอบที่อะไร ชอบ
มันดูไม่ร้อนเลยเนาะ
ทำไมถึงเป็นเธอ
โอ้ยสวยมาก
เธอจะรู้
ว้าย
เธอจะรู้ไหม
แกดูตัวเล็กมากเพราะดอกไม้เป็นใหญ่
ชอบตรงไหนบอกเลยฉันชอบเธอทุกตรง
ว้าย
ทุกเพลง
อืม
อุ้ยสวยมาก
ว้าย
ว้าย อย่าอย่าอย่า
ชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอดเลิกไม่ได้หรอกฉัน
สีสวยอ่ะ
เราเหมือนคู่จิ๋วกันจริงๆเลยอ่ะน้อง PiXXiE คืออันเนี้ยร้อนมาก
จริงมันดูไม่ร้อนเลยอ่ะ
ชอบเธอจนหมดใจ
ว้ายชอบฉันชอบสีตรงนี้มาก
โอ้ย
ว้าย หนูผีเสื้อติดตา
ชอบในทุกครั้งที่เธอ
มาละมาละมาละ
เลตตี้
เวลาเธอเข้ามาใกล้ฉันแทบลืมหายใจ แม้ตอนเธอโกรธก็ชอบเธอยิ่งกว่าใคร ในวันที่เธอ
ว้าย
วันที่เธอ
ที่กดดูเป็นสาวมาก
ครับผม
ฉันก็ยังชอบเธอที่สุด
ไอที่อะไรกันอ่ะ
ชอบเธอเข้าใจไหม
โอ้โห
รักทุกเพลง
อันนี้เจ้าของร้านนะรู้ยัง
ที่เหลือลูกน้อง โอ้ย
มาแล้ว
ชอบทุกๆอย่างชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอดเลิกไม่ได้หรอกฉันไม่ขอเพื่อใจ สายตาและท่าทาง ฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหมคิดถึงได้เปล่านึกถึงได้เปล่าชอบเธอจนหมดใจ
ไอ้ตัวนี้นิ่งมาก ซันซู
องหญิง
เหงื่อดูเหงื่อดิ
ก็มันชอบเธอไปหมดชอบทุกๆอย่างชอบเธอมากกว่าใคร
ดอกไม้อะ
ก็มันชอบมาตลอดเลิกไม่ได้หรอกฉันไม่ขอเผื่อใจสายตาและท่าทางฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหมคิดถึงได้เปล่านึกถึงได้เปล่าชอบเธอจนหมดใจ รู้หรือเปล่า
โอ้โหน่ารักมาก โอ้โหฉันชอบซีนนี้มากเลยมันดูกว้างมากอะ
ชอบเธอวันที่เธอน่ารักและฉันก็ชอบเธอในวันที่ไม่น่ารัก ชอบเธอจนหมดใจ รู้หรือเปล่า
ผมไม่ร้อนไม่ลงไม่ร้อนแล้ว
ผมไม่ร้อนแล้ว อุ้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะ
ทุกๆอย่าง
มันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
นี่เหมือนแบบว่าเราเดินเข้าไปในบ้านจิ๋วไง
ชอบมาตลอดเลิกไม่ได้หรอก
ว้า น่ารักอ่ะ
นี่
สีสวยมากค่ะ
ชอบมาก
มัน fairy มาก
จริงตอนแรกวันเอาจริงๆวันที่เราถ่าย เอ็ม วี เนี่ยมีอากาศทุกรูปแบบ
ถูก
อุปสรรค
เริ่มต้นจากซีนแรกก็คือหนู
มืดอยู่เช้าอยู่
ยังยังยังมืดอยู่แสงยังแบบเอ้ยยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่แต่ว่าแบบเจ็ดแปดโมงเก้าโมงแล้วด้วยแต่ว่า
อากาศกำลังดีตอนนั้น
ถูกแล้วก็โอเคพอถ่ายเสร็จก็โอเคเริ่มร้อนเริ่มร้อนแล้วก็เป็นซีนต่อไป
ใช่แล้วก็ มาซีนหนูนะคะร้อนแบบว่าคือปีกที่เราใส่กันอะจริงๆมันขยับได้ด้วยนะทุกคนแบบว่ามันจะมีมอเตอร์คือโดนแดดแล้วก็ละลายไปหมดแล้วพลาสติกอะไรเงี้ยแบบว่าเพราะว่าเหมือนทั้งแดดตอนนั้นด้วยแล้วก็ไฟที่แบบว่าเซตด้วย
อืม ละลาย อืมอืม
อืม
แต่เขาทำออกมาแบบว่าดูไม่ร้อนเลยเก่งมาก
พอพิมมาร้อนเสร็จเราก็จะเป็นถ่ายซีนรวมก็คือซีนเดี่ยวซีนเดี่ยวแล้วก็มาซีนรวมใช่ไหมคะก็คือท่าเต้นใส่ชุดใส่ชุด
รวมก่อน อ่า
เขาเรียกอะไร
นางฟ้า
แล้วก็ตอนแล้วก็ตอนที่นอนนอนซีนเปิดเลยค่ะอันนั้น
นางฟ้ามาเต้นสามคน ใช่ คือตอนเต้นเนี่ยเราร้อนมากร้อนแบบพิมมาต้องแวะเช็ดเช็ดหน้าม้าข้างในหน้าม้านะคะ
อืม
เปียก
แล้วก็พอซีนตรงนอนอ่ะก็เริ่มครึ้มแล้วเราเริ่มใจไม่ดีแล้ว <laughs> ก็ถ่ายรีบถ่ายรีบถ่ายตรงนอนให้เสร็จสรุป
ฝนลง
ฝนตกฝนตกแบบฟูเป็นพายุเลยค่ะทุกคนแล้วซีนต่อไปก็คือซีนเดี่ยวหนูเราก็รอรอรอเขาก็จัดเซตกันก็จัดเซตกำลังจะถ่ายก็ตกอีกรอบหนึ่งนะคะก็รอประมาณชั่วโมงกว่า
อืม
ใช่รอนานมากเลย
ได้ไหม แล้วก็นั่นแหละค่ะก็ถ่ายแบบตากฝน
รอฝน ใช่ แต่ว่าเขาสู้มากนะเพราะว่าหนูเห็นแบบว่าหนูกับอิงโกะถ่ายเสร็จแล้วแล้วก็พักอยู่ใช่ไหมคะ
มาเบี้ยวออกมาวิ่งออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่เข้ามาฝนตกแล้วพอฝนหยุดแป๊บนึงออกมา
ใช่แต่ว่าออกมาแบบว่าดีมาก
ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะเห็นตรงผมที่มันอาจจะยมยมเพราะว่าโดนทั้งร้อนทั้งฝนนะคะ
โดนฝน
มันมันมันชื้นแล้วมันไม่เก็บความร้อนใดๆอะไรของผมแล้ว
ใช่ก็ที่ชุดแดงอะค่ะที่ไม่มีรอนอยู่ในหัวแล้วมีแต่ ความแบบสังกะตังนะคะแต่ก็ออกมาแบบ
นี่ไงเป็นธรรมชาติไง
ใช่ออกมาสวยมาก
ใช่แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีซีนที่เราต้องออกไปวิ่งข้างนอก แต่ว่าแต่ว่าเสียดายมากเพราะว่าฝนตกก็เลยย้ายเข้ามาถ่ายเป็นแบบว่าเป็นเซตผลไม้
เออจริง
ปิกนิก
ๆ เราจะเป็นแบบสาวเก็บไร่ส้มเลย
ใช่แล้วก็วิ่งอยู่ในสวน
อืม
ไม่ได้มีจริง
ไม่เป็นไรเขาก็ทำออกมาได้ดี
จริงแต่ว่าได้อีก mood เลยนะ
มีน้องกระต่าย มีน้องกระต่าย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ที่มีตัวที่อยู่บนตักหนูค่ะทุกคนน้องเชื่องมากแบบหลับ
เออหลับจริงแล้วแบบอยู่นานมากจำได้
ใช่
แต่ว่าเขาคัดกองคัดทุกอย่างมาแล้ว
ก็ยังอยู่
แล้วก็กระต่ายหนูกับอิงโกะคือ
ไป
สนมาก
ไม่อยู่ให้เลย
แต่ว่าอะไรที่เด็ดกับกระต่ายรู้ป่ะ
อะไรคะ
ซองซองที่เราซื้อถือยังไง
จริงๆ
ซันสุไง
ต้องขอบคุณนะคะทางซันสุนะคะทำให้ เอ็ม วี นี้ออกมาสวยงามนะคะขอบคุณมากๆที่สนับสนุนพวกเราเนาะตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็รวมถึง เอ็ม วี นี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะยังไงพวกเราก็ขอฝาก เอ็ม วี เพลงชอบไปหมดนะคะ รวมถึงเพลงติดฝนในอัลบั้มเอ่อ Rain ของเราด้วยใช่ไหม
แต่ว่าถ้าพูดถึงมินิอัลบั้มของเราเนี่ย ในทุกๆเพลงมันจะแบบว่ามี story
ใช่
ในทุกๆการถ่ายทำทุกๆวันที่เรามีการถ่าย เอ็ม วี เนี่ย มันจะต้องมีแบบ
ฝน
ฝนตก
เออ
เอาจริงๆแต่เดจายูแล้วนะ
เออใช่
ไม่เอาแบบแทบจะทุกเพลง
เออ
เออเดจายูตกตอนพิมมาเป็นนางเงือกนะคะแล้วก็เปลี่ยนกลายเป็น
อืม
ลองเลิก
ซีน
ใช่
ซีนแบบสวยไปเลย
เออ
อ๋อใช่เพราะว่าฝนกลายเป็นเหมือนแบบฝนธรรมชาติไงถ่ายไปด้วย
แล้วก็ลองเลิกก็ตกตั้งแต่เช้า
ตกหนักมากด้วย
ครึ้มด้วย
แต่ว่าเราโชคดีนะเพราะเราถ่ายในสตูทั้งเพลงเลย
อะไรนะชอบไปหมด
ก็ ชอบไปหมดก็ตก
เอ่อติดฝนติดฝนก็ตก
ว้าย
เฮ้ยติดฝนก็ตกอย่างนั้นเหรอ ติดฝนมี เอ็ม วี อย่างนั้นเหรอมาเบ
ไม่เพราะว่าเพลงติดฝนฝน
มันก็ต้องเป็น
ตก
ฝนนะถูกต้องจริงอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน
จริง แล้วก็แบบว่าจริงๆแล้วอีกหนึ่งคอนเซปต์นะคะ นอกจากแบบว่าความเป็นจริงที่ฝนมันจะตกทุกวันเนี่ย เพลงเอ้ยที่อัลบั้มเพลงชื่อ Rain เนี่ย เพราะว่าเรามาจากคอนเซปต์ว่า no rain no flowers นั่นเองนะคะ
ถ้าไม่มีฝนก็ไม่มีดอกไม้ดอกไม้ก็ไม่สามารถเจริญเติบโตเนาะ
ใช่
มันจริงๆ หน้าฝนเป็นหน้าที่ดูอบอุ่นแล้วก็ดูเศร้าด้วยมันมันสามารถ
หลายอย่าง
แจงไปหลาย mood ได้มาก
ใช่ใช่แล้วก็ยังคงคอนเซปต์ดอกไม้ของพวกเรา PiXXiE
ใช่แล้ว
ค่ะยังไงก็ฝากมินิอัลบั้มเพลงของพวกเราด้วยนะคะชื่ออัลบั้มว่า
Rain
นะคะฝากทุกๆเพลงเลยค่ะ แล้วก็ฝาก เอ็ม วี เพลงชอบไปหมดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่น challenge กันได้นะคะ ติด แฮชแท็ก
ชอบไปหมด challenge
ค่ะ
ฝากเพลงทุกๆเพลงในมินิอัลบั้มด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
ก็มันชอบเธอไปหมดชอบทุกๆอย่างชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอดเลิกไม่ได้หรอกฉันไม่ขอเผื่อใจสายตาและท่าทางฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหมคิดถึงได้เปล่านึกถึงได้เปล่าชอบเธอจนหมดใจรู้หรือเปล่า